ครับเราก็อยู่บนรถของ
เออฟีฟ่าเรียกมาฟัง
โอพีอย่างเดียว
แก๊งม้าที่จะไปจันทร์นะครับคันนี้คันที่ติด
ฟังข้างเดียว
ว่าฝั่งเนี้ยเขาเป็น
ต้องไปนะ
คันนู้นคันเฮียคันนู้นนี่รวมกันเละเทะหมดแล้ว
สมาชิก
แต่คันนี้ยังอยู่แบบสภาพซอฟๆดูนะ
อ่า
ว่าไม่
สวัสดีครับชาวโซเชียลแคม
แล้วแต่ไอ้นี่เขาบอกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวรู้ เดี๋ยวรู้ เดี๋ยวรู้
นี่นี่พาไปดูชาวแก๊งชาวแก๊งครับชาวแก๊ง
ตัดสินออกไป
เฮ้ย
อะไรวะ
ก่อนก่อนจะไปดูจอครับ ดูทรงผมก่อนครับ
ผมขอพักผ่อนครับ เล่นฉากเสียงตายไปเยอะ คืนนี้บ้าเกมครับ Street Fighter
เออใช่ฮิตได้ฮิตได้ฮิต
นี่ครับ อ๋อต้องอย่างนี้ล่ะ ภรรยาหมายเลขหนึ่งของภรรยาเอ้ย
แพ้
อันดับสาม
ผู้หญิงไอ้นี่คุณคุณผู้หญิงอันดับหนึ่งของสมุทรปราการ
สตรี อ่าสตรีหมายเลขหนึ่ง
คนใหม่สตรีหมายเลขหนึ่ง
อ่า
สตรีหมายเลขหนึ่งของสมุทรปราการคนใหม่
กลัวแพ้เดี๋ยวจะไม่เอาจริง
ไอเต๋เมียไปไหนอ่ะ
เจ๊ไหนอะเลิกแล้วเหรอ
เต๋เมียไปไหน
ถึงก็เลิกเลยเหรอวะกับคอนเน่เนี่ยนะแกแค่คอนเน่รถชีสที่หายไป เอารถอื่นก็ได้
วิทูมีอะไรจะฝากชาว Socialcam ไหมครับ
พี่นุ้ยอยากฝากบอกน้ำมันคุดว่าไม่ต้องห่วงนะ
ผมไม่
มึง โมสินมีอะไรฝากบิ๊กเผือกไหมครับ
ไม่เมาเป็นหมาวันเนี้ยพาไปหาหมอด้วย
อ่า สรุปเคลียร์ไงเนี่ย
โกศินมีอะไรฝากบิ๊กเผือกไหมครับ
ผมจะไปอืม
อุ้ยลืมไปคนลืมไปคนข้างหน้า
ตีใหญ่ตีใหญ่
เฮ้ยโกสินเคลียร์ให้ยงตันด้วยนะ
มีอะไรจะฝากชาว Socialcam ไหมครับ
บอกว่า ไม่กล้าเข้าสนามกลัวเจอตอ
อย่าเล่นกูมากไอ้สัส
ผมไม่รู้ว่าตออะไรไม่เหมือนใช่
มันบอกว่าอะไรวะ Socialcam คืออะไรครับ
เอากูมา เอากูมาให้เกียรติกูบ้าง
ตอนนี้เราเราก็จบการเดินทางช่วงแรกนะครับกำลังจะลงมอเตอร์เวย์ เดี๋ยวต่อไปก็ไปเจอกันในเทปหน้า
ระเบิดกลัวจะคุยจะเหล็กก็ได้หมดอ่ะ
ไอ้เงี้ยพี่ก็ยัง
เออ ยังเลย.